สวัสดีครับคุณนาวินครับ
สวัสดีครับคุณอมรินทร์
สวัสดีครับ วันนี้ตอนที่ 18 แล้วนะครับ เราทำกันมา 4 เดือนครึ่งแล้วนะครับรายการเราสนทนากันแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ทุกเช้าวันเสาร์ วันนี้วันที่ 25 เดือนพฤศจิกายนนะครับ
ครับ
เป็นไงครับผมมีอะไรรายงานบ้างครับ เรื่องราคา
ก็เช่นเคยนะครับมีเรื่องราคายางมาฝาก อย่างเช่นเคยครับทุกสัปดาห์ครับผม
ครับ
ก็วันนี้เรามาดู ราคายางนะครับ ราคายางก้อนสดนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ราคายางก้อนสดก็ซื้อกันหน้าลานอยู่20 21 22นะครับ
ครับ
ราคายางพักชั่วโมงนะครับอยู่ 23ถึง24บาท
ครับ
ส่วนราคายางประมูลพักคืนนะครับจะอยู่25ถึง26บาท
ครับ
ยางประมูลทับกระสอบจะอยู่28ถึง30บาทนะครับ
ครับ
ยางประมูลก้อนแห้ง ขุนหารนะครับ พัก1ถึง2เดือนนะครับก็รอบนี้ประมูลอยู่ 36.89 นะครับ
ครับ
เพิ่มขึ้นจากรอบก่อนนิดหน่อยนะครับก็คือรอบก่อนอยู่ที่ 36.36 นะครับผม
ครับ
ส่วนน้ำยางสดชาวสวนนะครับก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับอยู่ 44ถึง46 นะครับ
ครับ
ส่วน ราคายาง เครปนะครับก้อนรีดเครปนะครับจะอยู่ที่27บวกนะครับ ก้อนรีดเครป ส่วนยางเครปตัดลานนะครับ เหนือถึงอีสานนะครับก็ราคาจะอยู่ที่31ถึง
ครับ
32.5 นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ความหมาดของยางนะครับผม
ครับ
เรามาดูราคาโรงงานนะครับผม DRC 100นะครับราคาโรงงาน น้ำยางสดก็ยังทรงๆตัวอยู่ที่48ถึง 48.5 อยู่นะครับ
ครับ
ส่วนยางก้อนถ้วยนะครับก็จะเปิดหลายราคานะก็จะมีตั้งแต่43 44 45ถึงบวกหลังก็มีถึง46นะครับ
ครับผม
ส่วนยางเครปนะครับยางเครปก็เปิดอยู่45ถึง 46.5 นะครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพนะครับก็ยังอยู่ที่52ถึง53บาท
ครับ
ยางแผ่นดิบลมควันชั้น3นะครับก็อยู่ที่54 54ถึง55บาทนะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาต เสริมเรื่องตลาดในประเทศอีกสักนิดนะครับ ตลาดออนไลน์ของคอคอดกระระนองนะครับ ราคาจากวันจันทร์เทียบกับวันศุกร์นะครับ ยางแผ่นดิบชั้น 5 นะครับ วันจันทร์ 51.79 บาทนะครับ พอมาวันศุกร์
ครับ
ลดลงเหลือ 50.79 นะครับ แล้วก็ชั้น
ครับ
6 นะครับ วันจันทร์ 51.26 วันศุกร์ 50.41 บาทนะครับ
ครับ
นอกนั้นก็ไล่ๆกันไปนะครับ แล้วก็
อ๋อครับ
น้ำยางนะครับ ตลาดน้ำยางสมาคมน้ำยางข้นไทยนะครับ วันที่ 25 นะครับ ราคา 50 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลนะครับ เป็นน้ำยางข้น 100% ส่วนถ้าเป็น 35% ก็ 17.74 บาทนะครับ ราคาส่งออกของสมาคมนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเขา 1,131 ดอลลาร์ต่อตัน สัปดาห์นี้ 1,138 ดอลลาร์ต่อตันนะครับ คิดเป็นเงินบาทก็ 40.15 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ อันนี้เป็นราคาน้ำยาง 60% นะครับ ที่ราคาเขาขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้วน่าจะเป็นเพราะ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ครับเชิญคุณนาวินต่อครับ
ครับผม ครับเรามาดูภาพรวมตลาดยางพารานะครับเปรียบเทียบวันจันทร์ถึง วันศุกร์นะครับจันทร์ลบศุกร์นะครับ
ครับ
เรามาดูค่าเงินก่อนนะครับค่าเงินเยนญี่ปุ่นนะครับ เปิดตัวเมื่อวันจันทร์อยู่ 149.8 นะครับปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 149.46 นะครับ ก็ปรับตัวลดลงนะครับ 0.34 นะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทเปิดตัวเมื่อวันจันทร์อยู่ 35.10 นะครับปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 35.37 นะครับก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับค่าเงินบาท อยู่ 0.27 นะครับผม 0.27 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วน ตลาดทองคำนะครับ COMEX นะครับ COMEX ก็ เปิดตัวเมื่อวันจันทร์นะครับ 1,980.8 นะครับปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 1,983.5 นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับทองคำอยู่ 2.7 นะครับผม 2.7 ดอลลาร์ต่อออนนะครับ ส่วนตลาด
ของโทษนะครับของผมที่ได้ตัวเลขมาเนี่ยมาจากCNBC นะครับเขาบอกว่าปิดตลาด 2,000 กับ 3 ดอลลาร์.70
ครับ
นะครับก็ต่างกันนิดหน่อยครับ
แล้วคุณอมรินทร์มีทองคำไทยไหมครับ
ใช่ครับ
ที่จะ
จากสมาคมค้าทองคำนะครับ คือเราพูดถึงตลาดต่างประเทศบ่อยๆ ก็อยากให้ดูตลาดในประเทศคู่กันไปด้วยนะครับ ทองคำแท่ง 96.5% นะครับ รับซื้อบาทละ 33,350 บาทนะครับ ขายบาทละ 33,450 บาท นะครับ อันนี้เป็นราคาของเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้เขาปิดครับ
ต่อไปนะครับ
ก็ ครับ
จะมาดูตลาด ล่วงหน้าญี่ปุ่นนะครับ JPX หรือโตคอมนะครับ JPX หรือโตคอมนี่เปิดตัวเมื่อวันจันทร์อยู่ครับอยู่269นะครับปิดเมื่อวันศุกร์ปรับตัวลดลงนะครับ อยู่เหลืออยู่ 265.4 นะครับ ก็ปรับตัวลดลง 3.6 เยนนะครับผม
ครับ
ส่วนตลาด TSR สิงคโปร์นะครับ TSR 20 เปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 150.9 นะครับปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 150.1 ก็ปรับตัวลดลง 0.8 นะครับผม
ครับ
ส่วน เศษยางจีนนะครับเศษยางจีนเปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 10,950 นะครับปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 10,625 นะครับปรับตัวลดลงนะครับ325 หยวนนะครับผม แผ่นจีนนะครับแผ่นจีนนะครับเปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 14,345 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ อยู่ 13,955 ก็ปรับตัวลดลง390 หยวนนะครับ ส่วน ยางสังเคราะห์หรือยาง BR นะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 12,375 ปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 12,330 นะครับปรับตัวลดลงอยู่45 หยวนนะครับ
ครับ
ทีนี้เราจะมาดูน้ำมันนะครับเวสเท็กซัสหรือ WTI นะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 76.08 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 75.17 นะครับ ปรับตัวลดลงนะครับ 0.9 ดอลลาร์ ต่อบาร์เรลนะครับ
ครับ
ส่วน อีก2ตลาดนะครับเบรนท์กับ Dubai นะครับเบรนท์ ปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 80.23 นะครับ Dubai ปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 83.76 นะครับ
ครับ
ก็ ตลาดภาพรวมตลาดล่วงหน้าต่างประเทศแล้วก็ราคายางแล้วก็ราคาโรงงานก็สรุปได้ ประมาณนี้ครับคุณอมรินทร์อาทิตย์นี้ครับ
ครับผมก็พามาดู ลงรายละเอียดอีกนิดนึงของ JPX นะครับ ตลาดยาง JPX ของญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ของเดือน พฤศจิกายนปีนี้นะครับส่งมอบปลายเดือนนี้นะครับ เวลานี้257เยนนะครับก็ตก 60.75 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วนเดือน ธันวาคมนะครับส่งมอบปลายปีนะครับ ก็ 60.98 บาทต่อกิโลกรัมนะครับและเดือนมกราคมปีหน้าต้นปีหน้านะครับ 61.34 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็มาดู ชาร์ตราคาที่เราตามกันอยู่นะครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วขึ้นไปถึง300นะครับสัปดาห์นี้ก็ตกลงมานะครับปิดที่257เยนนะครับ ก็ร่วงลงมานิดหน่อยครับอย่าลืมที่เราพูดกันนะครับอันนี้เป็นราคาส่งมอบนะครับส่งมอบจริงไม่ใช่เพียงราคาล่วงหน้าแต่ว่ามันใกล้วันส่งมอบเนี่ยเขาจะต้องส่งมอบจริงมัน วันนี้มันรู้สึกจะเลยวันที่เขาตัดบัญชีแล้วนะครับ ว่าหลังจากวันนี้ไปต้องส่งมอบแน่นอนเพราะฉะนั้นคนจะน้อยลงเห็นวอลลุ่มนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับน้อยลงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นคนเขาไม่ค่อยจะชอบส่งมอบกันในตลาดล่วงหน้า
ครับ
เมื่อถึงใกล้ๆวันส่งมอบเนี่ยอันนี้จะเป็นราคาใกล้เคียงกับราคาจริงที่ต้องใช้ยางจริงๆมาซื้อขายกัน วันนี้คุณนาวินมีข่าวอะไรบ้างไหมครับ
ช่วงนี้ก็ไม่มีข่าวสารอะไรมากมายครับมีแค่คำเตือนถึง เปอร์เซ็นต์ถอย DRC ถอยชัดเจนนะครับ
ครับ
ก็น้ำหนักหายเรื่องน้ำหนักหายก็จะเยอะหน่อยขอ ให้พ่อค้าแม่ค้านี่คำนวณ การตั้งราคาให้ดีๆนะครับ
ครับ มันหายประมาณสักเท่าไหร่ครับ พอจะประมาณได้ไหมครับ
ก็ถ้า DRC โรงงานถอยนี่ก็จะอยู่ที่ 5-8% นะครับแต่ถ้าน้ำหนักหายอยู่ที่สภาพยางนะครับถ้ายาง
อ๋อครับ
1-2 เมตรนี่ก็จะหายเยอะครับ
ครับ
หายไปน่าจะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อครับ
ถ้ายาง หลายมีด 7-8 มีด มันก็อาจจะไม่เกิน20แต่ถ้ายางสภาพไหนที่มันน้อยมีดมากก็จะเกิน20นะครับช่วงนี้ครับ
ครับ ครับ อ๋อถ้างั้นพ่อค้าต้องระวังตัวกันนิดนะครับไม่งั้นจะขาดทุนนะครับลำบากเปล่าๆครับผม
ครับ
สัปดาห์นี้เราไม่มีแขกรับเชิญนะครับคุณนาวินครับ
ครับ
เราคิดว่าบางทีสัปดาห์หน้าอาจจะมีการปรับปรุง รูปแบบรายการนิดนึงนะครับแล้วก็ เรามาคุยกันใหม่ในสัปดาห์หน้า
ครับ
นะครับถ้างั้นวันนี้ผมกับคุณนาวินขออนุญาตลาไปก่อนครับครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ